โอ้ มาครับมาดูครับมาดูครับปลาดึงปลาดึงยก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  ไม่มา
ปรากฏครับ
ไหนมาใกล้ดิ ว้าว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 
ตัวเล็ก แต่หน้าปรากฏเยอะ
เอาถือไว้ ครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้มาตกปลาไม้ธรรมชาติไหมนโมไม้บ่อนะครับผม วัยรุ่นตกปลาครับ ไม้วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่นโม
ดี
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วเร็วโอ้
ด้วย อะไรวะเนี่ย
ยังไอ
ว้า
เป็นไงครับได้กี่ตัวแล้วพี่นโม
ได้3-4 ตัวแล้วครับ
ไหนดูผลงานหน่อยดิ
ผลงาน เดี๋ยวนี่ เนี้ย โหโคตรใหญ่ใหญ่พี่
ไหน
นี่
ใช้เหยื่ออะไรครับใช้เหยื่ออะไร
นี่ไส้เดือยครับ ไส้เดือย
เฮ้ยเดี๋ยวรอก่อน เป็นไงพี่นโมไม้นี้ปลาเยอะไหมตั้งหัวหามปลาขึ้นโคตรดี
ถ้าลูกปลาแล้วถ้าลูกปลามาเป็นว่าปลาจะมาไหม
ไม่มาถ้ามีแต่ลูกปลานะ
ปลา
อันนี้ปลาซิว แสดงว่า ปลาเยอะได้นี่ ปลากดนะ อุ้ยปลาดุกขึ้นอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งครับ
เอ้ยนี่
ไปวัดเลยวัดเลย อย่างสวย
จะดึง จะนอนทำไมวะ เดี๋ยวหนึ่งดิไส้ เดือนไส้กันหมดเลย
อะไรพี่นโม ว้าลมดีมากเลย ไม่ได้ทำเบาเลยเนาะ
หนูทำดิหนูว่าจะทำบ้าซื้อตะกุดมา
อยู่อะไรไกลเท่หนูนะเจ็บ
เดี๋ยว
เลยโหแท้
ดูตรงนี้ดิ
พี่นโมนี่ไม่รู้เรื่องเลย
ลองดูตรงนี้ดิจะไม่เห็นสักหน่อย เห็นเฉย นี่ตรงนี้ตรงนี้โอ้ยกัดแล้วอู้หู กัดกระบัดปากเลย
คนซุ่มครับคนซุ่ม
ที่ไหนดิ
โอ้
โอ้อะไรดอก เฮ้ย ปลาให้ชาเด็ด
ไหน ว้าวมาแล้วครับพี่นโม
ปลาให้ชา
ไหนโชว์หน่อยดิพี่นโม
เนี่ยปรากฏครับปรากฏ
ไหนมาใกล้ดิ
เอาให้หน่อยครับตากล้อง
ใหญ่ ใหญ่ไหม
เดี๋ยวผมถือกล้องให้ครับ ผมโคตรเด็กอะ แต่ก็ใหญ่อยู่ปานกลางครับ
ไหนเทียบหน้านโมดูดิ
หน้าผมใหญ่กว่าเยอะเลย
เอาถือไว้
กล้องนะครับอุ้ยแดดว่ะ แดดครับ
เอา
ปรากฏครับตัวโคตรใหญ่เลย เนี่ยโอ้โห
อุ้ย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  มา ไหนพี่นโม
ได้แล้วเว้ย
พี่นโมได้แล้วพี่นโม เปลกมีแต่ปลากดเลย
ไซส์เล็กกว่าเมื่อกี้ครับ แป๊บนิดหนึ่งครับ ไหนตากล้องครับ ตากล้องถ่ายครับตากล้องเดี๋ยวผมไปตากล้องเอง อุ้ยเข้าหน้าเดี๋ยวใครไปก่อน นี่ครับถ่ายลงๆด้วย
พี่นโมได้ยังพี่นโม โอ้ มาแล้วไม่เชื่อ อาทอด
ปล่อยยังไง
เออเนี่ย มาครับมาดูครับมาดูครับปลาดึงปลาดึงยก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  โว้
ไปสู่ ไปสู่
ว้าวว้าวว้าวมาทอดทอดทอด มาผู้จับไว้
มันมีคน
ยัง มาอดุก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 ดุกดิกดิก
ไอ้บอที่อย่าหม้อแล้วก็ขโมยเบ็ดถนนเลย
ดุกดิกดุกดิกมาแล้วครับดุกดิก ไหนดุกดิก เดี๋ยวดุกดิกหลุดเลย
อะไรดิก ดูบ้าดูบ้า
ว้าลมเย็น ปลาดุกมาวะ เดี๋ยวหลุด
ไปดูติดต้นไม้ แม่งเรียกอยู่วะ
ของแท้อีกแล้วของแท้อีกแล้วบ่ายสามครับบ่ายสาม
ไปตามได้แล้ว
บ่ายสามครึ่งแล้วครับ ปลาช่อนขึ้นดีทำไมไม่กิน อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง มันยังไม่กินเลย
ไม่กินแล้วไม่กิน
มาครับได้ดูอีกแล้วครับ ไซนี่กำลัง ย่างเลยครับ
พี่จะเอาปลาดุก
มาพี่นโมครับ
พี่จะเอาปลาดุกไปย่างเหรอ
พี่นโมครับพี่นโมครับ
ได้ปลา10 ตัวแล้ว
พูดจากไหน
เยอะมากเลย วันนี้
วันนี้หมานเลยวันอาทิตย์
พี่จะเอาปลาดุกไปย่างใช่ไหม พี่จะเอาปลาดุกไปย่างใช่ไหม
ย่างวะไอ้เงาไปวะ
อุ้ย พี่เราทำให้หนูเลื่อนล้มเลย
เนี่ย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  เป็นไง ตัวปลา ฮะ
ได้ ฮะ
ได้กี่ตัวแล้ว
ได้100 กว่าตัวแล้ว ใช่ใช่
คิดว่าจะได้อีกตัวกี่ตัว
น่าจะประมาณ
ยังไม่กินลองมาตอบ
สอง สองนั่นก็หนึ่งหนึ่งสองตัวเนี่ย
พี่นโมตอนนี้ยังไม่ได้ปลา
ปลาดุก
ดุกเลยนะครับ ได้ปลากดครับพี่นโม
เอาอีก
บอกว่ายังไม่กินเลย
ดีอู้ เอาเพียงกับกล้องอ่ะ
ทำไม
ทำไมมันเป็น อันนี้ปลาช่อนเนาะชอบ ใช่ไหม
ไม่เชื่อ แล้วปลาดุกมันกินไงปลาดุกมันกินหลากเหมือนปลาหมอเลย
ไม่ได้ปลาหรอก กินเลยหนูบัดถือเอาออกก่อน
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ครับ คลิปวิดีโอหน้านะครับผม จะเป็นแนวไหนจะปลาหรือว่าเกี่ยวข้าวนะครับผมเดี๋ยวเต็มวันนี้นะครับ นี่ครับเต็มวันนี้นะครับผม วันนี้ไม่ได้เอาที่ใส่ปลามานะครับวันนี้ปลาดุกปลากดครับผมปลาขยงครับนี่ครับ ครึ่งอยู่ครับครึ่งอยู่เดี๋ยวเอาไปตรวจดูอยู่ที่บ้านนะครับผมเจอกันใหม่นะครับ